ผมเห็นพี่บอมเล่นอยู่ลำทีเดียวตายเลยอ่ะ
ใช่ไหมลำสดนะลำสดลำสด ถ้าถ้าสนใจก็เอาเซตไปเลยครับผม
ไม่แล้วมันต้องเก็บ stack ไหมหรือว่าลำไปเลย
ลำเลย ซัดเลย
เฮ้ย
อืม stack ไม่ต้องลำอย่างเดียว
แม็กเลย
แม็กเลย อ่าคลิปนี้เตือนก่อนนะใครเล่นไฮเตะไม่คล่องไม่แนะนำให้เล่นเซตนี้นะครับเพราะว่าเซตนี้ใช้ฝีมือเล่นไฮเตะสูงมาก เพราะว่า skill หนึ่งต้องปาให้แบบแม่นๆอ่ะ ถ้าแบบแม่นๆนะ ชุดเดียวแตกเลยเออแบบโดนโดนทุกดอกคือแตกเลย แต่ว่ามันไม่มีพวก slow ไงและตัวมันบางเพราะงั้นเนี่ย skill หนึ่งต้องปาแม่นๆนะถ้าปาแม่นไม่จริงเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นสายนี้นะครับ
ฮีโร่มันตัวขัดหายาเยอะจังอะ แต่มีพี่บอมมีพี่บอมเล่นโรมให้ชิว
อ่าไกด์กันก่อนนะ skill หนึ่งแรงมากนะจะเอาแบบหนึ่งไปแบบปาต่อต่อเล่นไม่ค่อยดีนะเพราะว่าถ้าหากพี่ดึงมาให้เนี่ย
ๆอืม อ่า
แล้วไม่ไม่มี skill หนึ่งเนี่ยมันจะเสียฟรีนะเพราะว่ามันใน skill หนึ่งจริง อ่าเพราะงั้นเนี่ย เก็บ skill หนึ่งไว้ดีๆหน่อยนะแบบ ตามจังหวะแล้วก็ถ้าหากมี ulti อันนี้รำสดได้เลย
อืม
เข้าเอลสูเข้าบอนนี่กด stun ทีแตกเลย มันแรงยังไงอ๋อ skill หนึ่งติดดาบ Z เก้าครั้งไงครับ ปาดาวใจเก้าทีก็ติดดาบ Z เก้าครั้ง โดนหักขาก็ติดดาบโพอีก พร้อมได้ไหมพร้อมได้ไหมอุ้ยมาเพียบเลย
ห่วง carry มาก
เทเทนี่มันเอาเรื่องนะ
เฮ้ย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 อะไรอะ อะไรอะ
มันโดนขัดไง
Fabulous.
มันมันเล่นกับบอนนี่เป็นนั้นน่ะ มันมันรอให้แบบหลุดก่อนอ่ะ เอาเลย
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้เหมือน
เว้ย
An ally has been defeated.
เอื้อ เมื่อกี้เหมือน
An ally has been defeated.
พี่บอม
หืม
ไอ้นี่มันกดใส่คีบได้ด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
สตันอะ
ไม่มันมันเป็นพื้นที่ มันไม่ล็อกเป้ามัน
I need jungle
พื้นที่
อ๋อ
help. I need jungle help.
โอเค กี้ผมก็แบบกะจะลากใส่มันมันกดเลยอะปึ้ม
เฮ้ยมันไม่ล็อกเป้าเว้ย เฮ้ย
สวย
เอ๋เปิดมาดีแล้วเนี่ยรู้สึกเล่นเข้าขา
สามคิวโอ้โหนี่มันแก๊ก
<laughs>
มือทอง โอ้ยมาเยอะจังอะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
Dragon and Slayer have appeared.
รู้สึกไอ้จังหวะการพลิกแต่ตัวมันแปลกๆไงรู้
Double kill.
<laughs>
Attack Abyssal Dragon!
อ่าคนดูดู step ออกของของน้องเมฆด้วยนะครับ
Dragon has been defeated.
ว่าออกอะไรกันบ้างนะ
Incredible!
เฮ้ยซูมเลเซอร์นานแบบนี้
ไม่เห็นมันวะโอ้
Beware of the brush! Retreat!
จริงใจเลยเนี่ย
An ally has been
<laughs>
วิสวยพี่บอ
defeated.
ม
You have been defeated.
จริงใจเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห เป็นคนทั่วไปไม่กล้าเล่นนะช็อตเนี้ยคนดู
<laughs> เขาก็เรียกให้ใจกัน
บอกเลย โหคำนวณ damage เป๊ะจัด
หาหาเรื่องละหาเรื่องอะไรวะหาหาหาเรื่องช่องวิน ละ <laughs>
Has been defeated. Our middle lane tower is under attack.
สวัสดีครับน้องแนนน้องมากี่สวัสดีครับสวัสดีคุณเบย์ครับสวัสดีครับผม
Beware of the brush.
The hunger is real.
โอ้โหมันฟิกอะ
มันก็ปกติมั้ง
เสียดายอะพี่บอมไม่งั้นผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดไอ้นี่ แล้วสสตัน
Our middle lane tower is under attack. Our Dragon Lane tower is under attack.
เฮ้ยใจเย็นดิ
Stars align. I miss the fragrant wine
แหมเชื่อมจิต
back in Sumeru.
Clear the minion Nice assisting.
ไอเชื่อมจิตนี้ถ้าเราเล่นอลิสโรมนี่มันมันเชื่อมแรงไหม
หรอ
ไม่ไม่ไม่แค่แค่สงสัยปกติใช้เชื่อมจิตกับพวกลมหลัง
An ally has been defeated.
ๆทางนู้นเขาก็จริงใจเหมือนกันนะ
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
พี่บอมมีเชื่อมจิตไหม
Equipment ability is not ready.
อีกนิดนึงอีกนิดนึง สิบกว่าวิ
เฮ้ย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 
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูอยู่
Ultimate is not ready.
ขอแค่ไว้ใจเฮ้ย
Ultimate.
ได้
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เทกันไป
Our middle lane tower is under attack.
พี่บอมรู้สึกว่าสลิมมันแรงขึ้น
สลิมเหรอ
ใช่วันนี้ผมกดเจอสลิมผมเล่นไฮยาเตะก็ไม่ไหวแบบเทรดไม่ไหวแบบมันยืนยิงโง่ๆอ่ะมันสู้ได้อ่ะ
มันไม่ตัวมันตัวมัน late game มัน
กับอีกเกมหนึ่งผมเล่นไวโอ
Our Dragon Lane tower is under attack.
เก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเก่งต้นพี่ไม่รู้ดิผมผมรู้สึกว่าแบบทำไมต้นเกมมันแรงนะวะอะไรเงี้ย
มันเอารูนตีไวมาเล่นปะ
ตั้งแต่ skill เข้าอ่ะไม่แน่ใจแฮะ
มีมีโอกาสนะที่มันมันเล่นรูนออกเบกมันเก่งไวมากนะมีสายหนึ่งอะแต่ว่า late game ห่วย <laughs> ถ้าถ้าอยากให้สลิมเก่งต้นเกมมีมี อย่างเดียวคือรูนอเบก
Our Dragon Lane tower is under attack.
อืม
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เอาสุด
Ultimate.
Sorry.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ
ส้วยนะ
ยช็อตนี้ช็อตนี้
Nice assisting.
The fragrant
ฟีดเลย
จังหวะนี้ผมลงเรียวนะ
Fanatic.
โอ้โหหาไม่ ได้นะ
Keep an eye on the tower.
ลมแบบนี้ เฮ้ยลมโปลีก
Our middle lane tower is under attack.
The hunger is real.
Keep an eye on the tower. Our Slayer lane
โอ้โห พี่บอม
แรงปะเฮ้ยแต่แรงนะ
tower is under attack.
เมฆเมฆ damage มาแล้วเนี่ย
แรงแรง
An ally has been defeated.
โอ้ กดสตันช้าไปนิดนึง
Your team has destroyed a tower.
นี่ขย้ำเฮียไม่มีคนมา
Ready.
Enemy double kill.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบสกิลอะไรสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ อยากให้เราจริงใจกับคุณบอมอะครับ หายาก <laughs> บทบทจะจริงใจก็จริงใจครับ บทบทจะแบบจังๆหน่อยก็ก็ก็ อี ซี คิว ครับ
โอ้โหตัวโอ้โหน่าเกลียดอ่ะ
Beware of the brush.
ต่อไปก็
Attack Slayer.
อโป
พอมีอโพนี่โดนหักขานี่เจ็บมากนะ
อืม
ปาไป
An enemy has been defeated.
Ultimate is not ready. Attack!
อืมฮึ
เอาดีฝั่งเราเวทสี่ตัวเลย
บทพิสูจน์ไงว่าฮายาเวทมันมันแบก damage ได้ไหมอะไรเงี้ย
Clear the minion
เฮ้ย มีจะดึงเหลี่ยมด้วย เอาเรื่องจริง
Stars aligned.
Beware of the brush.
หูแรงอ่ะพี่บอม
Dragon and Slayer have evolved.
Let fly.
Dark Slayer has been defeated. Clear the minion wave.
เราสู่โดนแล้วนะ
Dark Slayer has been summoned.
โอ๊ย
แต่หายานี่มันมีปัญหาเรื่องหาเลือดคืนจริง ได้ใส่ไหนมีปัญหา
ใช่ฮะ จุดเลือดน้อย
Beware of the brush.
ชีคนใส่ระบีด <laughs>
ต้องปรับให้ skill หนึ่งจุดเลือด
อื ม
An enemy has been
โอ้โหช็อตนี้
แม็กเลยเหรอ
double kill.
เอ๊ะแพนด้าไม่เอา
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เริ่มเห็นถึงพลัง
Enemy double kill.
ลูดทีเดียว
Stars align.
Enemy triple
โอ้โห
เอาเรื่องนะ
kill. Your team has
คีร่ามา
เอาเรื่องพี่เรียมมา
destroyed a tower.
Nice assist!
Your team has destroyed a tower. Shut down.
Don't run from me!
อืม
คิวสองโคตรแรงเลย
Legendary!
Bravo!
แรงนะ ดีน้องเอกก่อนครับ
Retreat!
Stars aligned. Let fly.
ก็
Slayer has not
อะไรฮะพี่บอม
ก็เดินสลับกันอยู่นั่นนะพี่ก็พี่ก็เล็งเป้าอยู่นะ
Attack!
อันนี้อันนี้จงใจแกล้งแน่
ไม่ต้องมาดูจอพี่
Excellent!
สลับกันอยู่นั่นนะ
An enemy has been defeated. Legendary! An ally has been defeated.
ๆตายเลย น้องอิงฟ้า
อิงฟ้าหน้ามูนะ
หุย
An ally has been defeated.
มันเอาเรื่องนะ เดี๋ยวมานี่ ธรรมดา
อืมผมเคืองตาพอดี
อืม แล้วขอโทรตาหนึ่งทักชาติเลยครับผม
โอ้ ไม่จะหาย
Legendary!
สวยทีนะ
กีฬาเริ่มคลั่งแล้ว เริ่มเริ่มคลั่งเริ่มคลั่ง
Your team has destroyed a tower.
ไปครับผม
Legendary!
ฮายาเตะใส่ไหนเนี่ยพี่เมฆใส่เวทใส่เวท
Defend the Nexus!
ฮายาเตะใส่เวท
Keep an eye on Slayer!
พี่บอมหลอกมาเล่นฮะ
จะเว้นเลยจะเว้นเลย
ใกล้ได้ละ
เอาหารจัดนะเทเนี่ยเฮ้ยเอาสุดเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An enemy has been defeated.
ไอช็อตนี้มันแปลกๆกันเนี่ย
Clear the minion wave.
หนึ่งห้า
Which one is the
เสี่ยวไอ้ตัวนั้นแหละ เสี่ยวเลี้ยวไหม
Dark Slayer has been summoned.
An ally has been defeated.
เรื่องม้ามันเอาเรื่อง
ไปอยู่พี่บอม
Hang on, I'm on my way.
ระดับตัวแบก
Stars aligned.
ตอนนี้อันติดแล้ว
No one can stop
An enemy has been defeated.
เรียบร้ อย
Enemy tower!
อุ้ยอื
ใจเย็นใจเย็นแต่กี้พี่อยากฮิวพอดีเมฆโดนยิงพอดีเดี๋ยวแบบพอหมอเลย
ม สวยสวย
สวยสวย
Finger licking good.
Let fly.
On my way!
Come closer.
Attack the enemy, Bunny!
Stars aligned.
โอ้โห
แทงนะนี่แทงนะ
แทงแบบใด
นี่แทงนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหโคตรแรง
Onslaught.
เอ๊ะโอ้โหอื
Attack the enemy nexus!
ม
ตัวเดียวเลยนะเดียวนู้นโหจะเป็น
โอ้ จะหล่ออยู่แล้วเมื่อกี้
Clear the minion wave!
แทงหน้าแหกเลย
An ally has been defeated.
มันไม่ให้โอกาสผมได้กดแข่งเลยอ่ะพี่บอม
อืมอยากบื้ออึดก็ได้นะฟอสกงฟอสการ์ดอะไรเงี้ยอืม
ฟอสการ์ด
ใช่
นี่แหละผมสับก่อเกิดอ่ะ
อิงอิงฟ้าก็เอาด้วยคนหนึ่งก็ได้นะอืมแต่สกอร์สวยจังหนึ่งเจ็ด
ใครทำน้องอิงฟ้าโหยนึกว่าเราตายเยอะนะ
Hunger is real.
อิงฟ้า
Slayer has not respawned.
ถ้าถ้าไม่อยากเอาสุดอ่ะแม่งแม่งใช้ดับสายฟ้าด้วยนะขายรองเท้าทิ้งอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอรอมีตายมันวิ่งไวนะมันวิ่งไวอยู่แล้ว
อืม
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Attack the enemy, Fade. Clear minions in Dragon Lane.
มันทำเว็บเร็วกว่าสายกายภาพนะ โอ้โหแน่
ไอชิดาเนี่ยมันอะไรวะเนี่ย
พุงโผ พุงโผพุงโผ
Infinite Slayer has been defeated.
วิ่งแล้วอย่างงี้
ลูดลูด
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
แรง สะใจ จบแล้วมั้งอันนี้ตีละ
Enemy ultimate.
Our base tower is under attack.
อ้าวข้าง บน เดี๋ยวมาเข้าหลัง
เดี๋ยวมาอยู่นู่น
Clear the minion wave.
ไหมโอ้โหมันจะเอาได้
โอ้โหไม่กดแข่งไม่ได้อีกแล้วพี่บอม
เดี๋ยวพี่เค เชือกเลย <laughs> มันแรงมันแรงไปเดี๋ยวมามันแทงแรงจัดเลย
ผมจริง
Shut down.
มันแทงปะ
<laughs> นะผมจริง
แต่แต่ว่าคิวเยอะขนาดนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะ
นี่ใช้กดแข่งดีกว่าไหม
ถ้าจะลงคลิป
Clear the minion wave.
ได้แหละพี่บอมสิบห้าคิว
อีกทีมหนึ่งตึงด้วย <laughs> อีกทีมหนึ่งตึงด้วย
เรียวมาโคตรตึง
มันหาจังหวะแทงกันได้หมด
วันนั้นก็ยอนเวทวันนี้ฮายาเตะเวทเล่นมันแรงคนดูมันแรงกว่ากายภาพอีกนะ
The hunger is real.
มันแบบ กายภาพมันต้องรูดคีปประมาณรอบครึ่งอ่ะอันเนี้ยคือรอบเดียวบัฟตายเลย
ข้อเสียคือใช้ skill play เยอะแค่นั้นแหละ
ใช่ใช้ skill play เยอะเพราะว่ามันตัวมันค่อนข้างบาง
เออเพราะมันไม่มี slow อืมไม่มี slow
เลือดน้อยด้วย
เฮ้ยมันแทงเอาแทงเอาเลยอ่ะ <laughs> มันแทงเอาแทงเอาเลยอ่ะ
แทงเป็นกบเลยอ่ะน้องอิงฟ้า
<laughs>
ที่ตัดกู
Your team has destroyed a tower.
ระยะสายฟ้าที่เอามาแทนนี่ครับมันมาแทนรองเท้าได้เออสำหรับเซตนี้นะ
แค่ passive ก็ครึ่งหลอดแล้วอ่ะไอเรียวมา
Let fly!
เอลสูมันแม่นขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนี่ฮิวไม่ทันแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่ก็ซูมแม่นจัง
The hunger is real. Get over here.
โอ้หนักผมสุ่มไม่ค่อยเอ้ยผมไม่ค่อยโดนเครียด
Let fly! Stars aligned! Stop!
An enemy has been defeated.
Come closer.
เฮ้ย
Clear the minion wave.
ออกคาถามันจะดูดเลือดให้ปะพี่บอม
อ่ามันจะไม่ติดตอนตอนแรกเป็น true damage อยากลองมั้ยล่ะ ลองกันเองนะวิจัยวิจัย ขายเท้าทิ้งแม่ง <laughs> แล้วทาง speed พอปะ
Enemy has been defeated.
ว่าขายแข่งดีกว่า
เฮ
เอ้าโอ้โหไอตัวนี้มันมาอยู่แล้ว
ย โอ้โห นี่ก็โดนนี่ก็โดนหลอกฟันง่ายเกิน
ขายของอยู่เมื่อกี้ เอามัน
โดนแทงตอนเผลอ
You have defeated an enemy.
โอ้มัน มันเอาผมทีเผลออ่ะ
เออเอาเรื่องนะ
โอ้โหก้มก้มเก็บสบู่แป๊บเดียวมันเอาเลยอ่ะพี่บอม
เออ
โอ้โห สบู่ตกไม่ได้เลยไอ้นี่ ไปรับคีร่าหน่อย
An ally has been
สวยพี่แจนเข้าสวย
Enemy double kill. Ultimate.
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
เอาละ ศึกศึกชนพุง เอามาพี่บอม ศึกชนพุง เออ
Have defeated an enemy.
ซ้อมทอง นักฆ่าหมี ดีนะบอกนักฆ่าหมีนักดูดหมีนี่
Beware of the brush.
แปลก
เออแปลกๆนะ อายากับบับบู
Clear the minion wave.
Stars aligned.
ๆหาเรื่องเสียเลือดก่อน
Eye on Slayer.
Let fly.
Attack the Dark Slayer.
เจอไอ้นี่ไม่น่าเสียเลือดน่าจะตายเลย
ระวังนะระวัง
Rally!
ชอบอยู่นะ
Attack Slayer!
Stars aligned.
An eye on Kira. Has been
เอ้
โอ้ยช็อตนี้
ย
enemies on Light Gold.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อยู่เปล่าวะ
Onslaught.
ไม่ทันดู
ไปมาเป็นบิ๊กแมตช์เฉย
An enemy has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
สิบแปดคิว
Ace.
โหดจัด
นี่ขนาดเล่นไม่เล่นแบบไม่ safe นะคนดู เล่นแบบสบู่ตกอ่ะ
ผมว่าหลังๆไอ้แผ่นเนี้ยอโพมันโกงไปเว้ยแบบมันเร่ง damage เยอะไป มันทำให้แบบสกิดนิดสกิดหน่อยจะตายแล้ว
อ่าใช่ใช่ผมว่า
แรงเกิน
ฮีโร่ที่มันใช้ Apocalypse อะ โกงทุกตัวเลยนะพี่บอมเซฟิล่า อ่าลิเลียน่าอย่างเงี้ย
อ่า
ตัวแบก rank แบบอืมใช่ประมาณซูโต้เนี่ยแบกชิวเลยฮีโร่พวกเนี้ย
แบบแรงขึ้นเยอะเลย ได้ไปอ่ะ ขอบคุณมากครับผมคลิปนี้พี่น่าจะได้เอาลงเยอะ
ขอบคุณพี่บอมมากๆนะครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับพี่บอมขอบคุณมากๆครับ
ครับผม อ่ะก็ให้ยาเซตนี้นะครับเป็นเซตที่เคยทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับในปีนี้เนี่ยก็ Apocalypse มีการ buff มานะครับก็จะแรงขึ้นอีกนะครับคือตอนนี้ Apocalypse มัน มันโกงมากนะครับมันทำให้สายกายภาพเนี่ยสามารถ เล่นเวทได้แต่ยิ่งตัวที่แบบมีความเร็วโจมตีสูงๆที่แบบว่า skill มันทับซ้อนกันอ่ะอย่างเช่นฮายาเตะอย่างยอนเงี้ยตอนนี้มันเล่นสายเวทแล้วมันคุ้มเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะ Apocalypse แล้วก็ดาบแซดที่ไม่ติด cooldown นะครับเพราะว่าตอนนี้ทารอนมันมันติด cooldown ใช่ป่ะมันติด cooldown เยอะขึ้นมันก็ทำให้เหมือนกับ nerf พวกตัวพวกนี้ทางอ้อมนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อด้วยความที่ว่ามันเหมือนกับระบบไม่สมดุลน่ะมันก็ทำให้ตัวกายภาพบางตัวนะครับ ไม่ไม่บางตัวเอาแค่ยอนกับฮายาเตะแล้วกันมันสามารถเล่นสายเวทได้นะครับก็จะมี damage ที่แรงขึ้นนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันหาเลือดคืนลำบากก็จะมีแค่นั้นเลยนะครับแต่ว่า ข้อเสียนั้นเนี่ยมันก็สามารถลบล้างได้ด้วยการที่เล่น roam แล้วออก เอ่อซับฮิลนะครับ และทีนี้ Apocalypse เนี่ยที่มันมีการเอ่อ buff มาเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหน คือถ้าฮายาเตะเนี่ยถือ Apocalypse นะครับปา skill หนึ่งเนี่ยแล้วโดนแค่ครั้งแค่ครั้งเดียวนะครั้งเดียวเลยนะครับ damage นี่ขึ้นเป็นพันแล้วนะครับมันจะค่อนข้างที่จะเหมาะสมในการต่อตัวบาง อ่ามันจะต่อตัวบางดีนะครับโดนถักๆนิดเดียวอ่ะ เลือดหายเป็นข้อละแล้วก็ยิ่งถ้าหาก skill หนึ่งโดนทุกดอกนะย้ำว่าทุกดอกนะครับตัวบางตายเลยนะครับ คือลูดเทียวแตกเลย อ่ะมาต่ออีกข้อ คือ Apocalypse เป็นไอเทมเดียวนะครับที่ตีป้อมแรงมากทะลุ หนึ่งพัน นะครับ จะเห็นได้ว่าซัด Apocalypse ไปเนี่ยโอ้ damage ขึ้น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แบบอย่างยอนเงี้ยลูดทีเดียวป้อมหายอ่ะป้อมสองแตกเลยลูดครั้งเดียวนะแตกเลยนะครับก็เป็นผลมาจาก Apocalypse แล้วก็การทับซ้อนกันของดาบซัดเช่นกันนะครับแต่ว่าไฮยาเตะทำไม่ได้เพราะว่าไฮยาเตะเนี่ยถ้าหนึ่งเป็น skill นะครับจะไม่เหมือนยอนที่ เอ่อเป็น damage ธรรมดานะครับแต่ก็ทำให้ไฮยาเตะที่มีความสามารถในการตีป้อมน้อยๆเนี่ยกดท่าสองแล้วตีธรรมดาเนี่ยก็ damage แรงขึ้นนะครับ แต่ถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากเพราะว่าเซตนี้เนี่ยมัน มันบางนะครับแล้วก็ แล้วก็ขาดแคลน slow นะครับ แล้วก็ขาดแคลนความสามารถในการดูดเลือดเพราะว่า damage กายภาพมันน้อยมันก็จะดูดเลือดได้น้อยตามนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของไฮยาเตะแต่จริงๆใส่ไหนก็ตามไฮยาเตะมันหาเลือดขึ้นลำบากอยู่แล้วนะครับ แต่ข้อดีคือ damage มันแรง เพราะงั้นเนี่ย ด้วยทั้งหมดทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย คือถ้าจะเล่นไฮยาเตะเวท แนะนำให้กดกับทีมนะครับ ต้องมี roam set fight ดีๆสักตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเทน แก๊กนะครับสองตัวนี้เล่นได้ตีมี่ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน จะทำให้ไฮยาเตะเล่นเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าหากไม่มี roam ไปด้วยหรือไปกดโซโล่เนี่ย เล่นเป็นสายกายภาพจะดีกว่านะครับ ไม่งั้นเนี่ยเล่นยากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ skill หนึ่งต้องแม่นมากๆด้วย ยิ่งแบบว่าสามารถใช้ skill หนึ่งโดยไม่มี slow เนี่ยผมบอกเลย control ยากนะครับ ก็ต้องแบบเล่นไฮยาเตะชำนาญนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นเล่นได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเซตที่ damage แรงเวอร์มาก แต่ก็มีข้อเสีย แต่ว่าไฮยาเตะสายเวทไม่ได้แพ้ลมหนานะครับ ก็อาจจะ damage ใส่ลมหนาๆ ช้าลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้นะครับ มันมี true damage ไง อ่า แล้วก็ damage จาก true damage เนี่ย มันก็ไม่แรงน้อยกว่าสายกายภาพสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสายกายภาพส่วนมากก็จะไปออกพวกของอึดกันนะครับ นานๆทีก็จะมีติดดาบคีมาด้วย อันนี้ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมแล้วก็ความสามารถที่ตัวเองมีแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!